สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Siam Luxe Motors วันนี้เรามาพร้อมกับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงในตลาดโลกอย่าง BYD Seal U EV รุ่นปี 2026 รถ SUV ไฟฟ้าขนาดกลางที่ BYD ตั้งใจพัฒนาเพื่อยกระดับมาตรฐานรถพลังงานสะอาดให้เหนือขึ้นไปอีกขั้น และต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ใช่แค่หน้าตาดี แต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและสมรรถนะที่น่าทึ่ง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนนะครับ Seal U EV รุ่นปี 2026 มาพร้อมเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยตามภาษาการออกแบบ Ocean Aesthetic ของ BYD ด้านหน้าเด่นด้วยไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์ทรงเรียวบางที่ผสานไฟวิ่งกลางวันเข้ากับกระจังหน้าปิดทึบที่เน้นความลู่ลม กันชนหน้าออกแบบให้ดูสปอร์ตพร้อมช่องดักลมจำลองเพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวรถ เส้นข้างตัวถังถูกปั้นให้มีเหลี่ยมสันคมชัดตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าไปจนถึงท้ายรถ เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมและพลิ้วไหว ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมความหรูหราและยังช่วยด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านท้าย Seal U EV มีไฟท้าย LED แบบเชื่อมต่อเต็มความกว้างซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BYD รุ่นใหม่ๆ และสปอยเลอร์หลังคาเสริมความสปอร์ต อีกทั้งยังมีดิฟฟิวเซอร์ตกแต่งสีดำเงาเพิ่มบุคลิกดุดัน รถทั้งคันถูกออกแบบให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศเพียง 0.25 เท่านั้นทำให้ขับได้เงียบและประหยัดพลังงานมากขึ้น ในส่วนของสมรรถนะ Seal U EV ใช้แพลตฟอร์ม e-Platform 3.0 ล่าสุดของ BYD ที่พัฒนาเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุดประมาณ 230 กิโลวัตต์หรือราว 308 แรงม้าแรงบิดทันทีที่กดคันเร่งให้ความรู้สึกตอบสนองฉับไวจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในประมาณ 5.9 วินาทีรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อมีมอเตอร์คู่ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะและเสถียรภาพในการขับขี่ แบตเตอรี่เบลดแบตเตอรี่ความจุ 87 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งสูงสุดราว 610 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มตามมาตรฐาน CLTC รองรับการชาร์จเร็ว DC สูงสุด 150 กิโลวัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80% ได้ในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ถูกปรับจูนให้ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงแม้ในความเร็วสูง การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำและตอบสนองดีเยี่ยม มีโหมดขับขี่ให้เลือกหลายแบบเช่น Eco Normal และ Sport ช่วยให้ผู้ขับเลือกบุคลิกการขับได้ตามสถานการณ์ Seal U EV ยังมาพร้อมระบบเบรกพลังงานกลับคืน Regenerative Braking ที่ปรับระดับได้เพื่อช่วยชะลอรถและชาร์จแบตเตอรี่กลับขณะขับขี่ เข้าสู่ภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ เมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมและการออกแบบที่ใส่ใจทุกรายละเอียด แผงคอนโซลกลางใช้เส้นสายเรียบหรูพร้อมจอสัมผัสหมุนได้ขนาด 15.6 นิ้วซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BYD และยังมีหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วสำหรับคนขับเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง นุ่มสบายและมีระบบปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันระบายอากาศและทำความร้อน พื้นที่โดยสารกว้างขวางทั้งที่นั่งแถวหน้าและแถวหลังมีพื้นที่ขาและศีรษะที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารสูง ระบบเสียงรอบทิศทาง Dynaudio ให้คุณภาพเสียงคมชัดและเต็มอิ่ม รองรับการเชื่อมต่อไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัวมีไฟ Ambient Light ปรับสีได้หลายโทนเพิ่มบรรยากาศหรูหรา ภายในยังมีช่องเก็บของหลากหลาย จุดชาร์จ USB-C และแท่นชาร์จไร้สาย ความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่น Seal U EV มาพร้อมชุดระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง BYD Dynpilot ที่รวมฟังก์ชันต่างๆ เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist